วันนี้ร้านแอปช็อปเชียงราย วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิด ยีนรีวายหนึ่งลูกนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เราจะได้อะไรบ้าง นะครับ ตัวนี้เป็นงานตอง A นะครับผม งานตอง A เป็น501นะตัวแรกนะครับงานเข้มๆเลย สภาพเซอร์นะครับผม นี่สภาพเซอร์เนี่ยเซอร์มาจากโรงงานนะตัวนี้เป็น501 CT CT นี่ก็จะเป็นกระบอกเล็กนะครับเป็นงานหายาก นะครับเหมาะกับ คนที่หาขาเดฟไปใส่นะตัวแรก 501โอ้นี่งานป้ายหนังนะนี่ นะครับ
พี่นิเตอร์นะคะ
คัมโบเดีย นะครับ สภาพเต็มนะพวกนี้นะครับ งานเราคัดแบบสินค้ามีคุณภาพ นะครับ501นะครับสภาพเต็ม นะครับลูกนี้จะมีริมแดงหรือเปล่านะ ครับตัวนี้501เหมือนกัน นะครับ ใครที่หายีรีวายใส่อยู่นะครับ เชิญนะครับร้านแอบช็อปนะครับเชียงราย นี่ 501R นี่ 501R นะครับ100ตัว1ตัวเป็นตัวขั้น100นะครับ สภาพเต็มนะครับ ทำเซอร์จากโรงงานนะแต่งเซอร์นะครับผม นี่ Super Black โอ้ Super Black เอวหาเลยเนี่ยตอนนี้ ตัวนี้501ตวง
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวจะส่งไปนะคะ ทำคอเดฟ30 31
เดฟเห็นตวงแล้วแต่ว่าต้องทำความสะอาดก่อนซักฆ่าเชื้ออะไรก่อนนะซักรีด นะครับ
สีดำอ่ะ จองเลย
นี่นะครับ นี่501กระสอบนี้501ทั้งลูกนะครับผม นี่ขาเล็กปลายขาเล็ก บางตัวมันก็อาจจะมีตำหนิมาบ้างนะตำหนิมันก็ปลายขาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นทำเซอร์ก็จะทำมาจากโรงงานเลย นะครับ ตำหนิก็คือตำนานนะ ครับ สำหรับผู้ที่นิยมงานวินเทจนะครับเชิญนะก็นี่ เจอ Big E หนึ่งตัวแล้วเอายังไลฟ์กันอยู่เหรอ นี่ Big E เอวเท่าไหร่เนี่ยเป็นงานพรีเมียมเอว30ด้วย ว่าเป็นงานเซอร์นะ เป็นงานเซอร์ตัวนี้ Big E เป็นงานพรีเมียม ครับเป็นงานพรีเมียม นะครับ น่าจะริมนะ Big E นะตัวนี้นะครับ ไปเดี๋ยว ขอบพระคุณพี่ๆลูกค้าทุกท่านนะช่องทางติดต่อจะอยู่ข้างล่างนะแล้วก็ยังไงก็ทักเข้ามา แล้วเดี๋ยวสินค้าเรามีประมาณในสต็อกก็ประมาณเป็นพันตัวนะไซส์อะไรก็ถามเข้ามานะครับมีแอดมินที่น่ารักคอยตอบนะครับยังไงวันนี้ ทางร้านขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับ